สวัสดีครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำแดกแตกเลือด CHANNEL กันนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทานอาหารปักใต้นะครับผมนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นน้องกายนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องเล็กนะครับน้องเล็กและนี่หลวงพิมพ์ตุงสูงครับผมก็คือว่าเรามาใต้เลยอาหารกันว่าวันนี้เราจะมารับประทานอาหารอะไรกันครับผม อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวโตดนะครับผมเป็นเกี๊ยวโตด
หนุ่มดวง
ก็นุ่มดวง นะครับ แล้วก็
น้ำจบแมงดาครับแอน
น้ำจุบนะครับน้ำจุบเจียนไม่ใช่น้ำจุบแมงดานะครับผมแล้วก็ มีปักนกนะครับ แล้วก็
อันนี้เลยเก่งเลี้ยงเลี้ยงเอ้ยนี่
เก่งเลี้ยงเลยนุ้ยนะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่พีปลาครับผม
เลี้ยงไก่กับกีปลานะครับ แล้วก็เก่งส้มปลาอะไรก็ไม่รู้
แกง ส้ม ส้มปลาตอกกับ
อันนี้
เมียอ่อนใน
อะไร
โง่
เก่งหมู
แกงโม่กับดอกเกลือครับ
นะครับก็มีข้าวนะครับผม
ไม่จ่ายปิด เก่งโม่อย่านะ
นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชม
ดูไอ้เป็ดดูกล่าวอยู่นี่ อันมาดิ ไอ้นี่กล่าวอยู่
นะครับผมวันนี้จะไม่รู้ว่า กินอะไรดีนะครับก็มาได้แล้วเกินนะน้องเล็กก็เหนื่อยเลยนะครับผมน้องไก่ก็เหนื่อยเลยนะครับเหมือนลองพิมพ์จะรออะไรลองพิมพ์ก็เหนื่อยสิครับนะครับ ตอนนี้ก็
ลุยเลย
มาเรามากินกันก่อนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ไปเหลือเอานะครับผมก็เหลือกินอะไรก็คือตักก็เลยน้องไก่ตักก็เลยตักก็ตักเกินไม่ตักกูตักเลยกัน อย่าไปกินก่อน
นุ่มดวงเออนี่
นุ่มดวงกินตักกินอะไรกินตักกินไหมนกจางกลองกินน้องไม้มายิบกินมั้งนะ น้องพิมพ์จะให้เลยกำนะครับผมว่ามันเป็นไอ้ติมเซฟมาบางทีนะ
ก็กินข้าวถึงเรากินในนี้ได้ไหมอ้าว
นี่ครับผม ร่อยไหม
โอ้ยเว้ย
อันนี้ครับผมนี่ก้าวนะครับ มันมีเบื้องหลังกันเบื้องหลังกันจำ
นี่ ไอ้ตัวนี้กัน
ปักเหนียวกินเบื่อ
ไม่กินมากไม่ได้
ไม่ย่ำกอง
เพิ่งขึ้นเตียง
ปักเหนียวตัวนี้
เกี่ยวไปเลย เออไปแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเหมือนวาน
ย้อนกลับไปไม่รู้เอา
เนี่ยตานางงอนเป็นยังไงร่อยไหม
โอ้ยยังแรง
อย่าปักเลยมึงเปิดน้อยอย่ามึงงับเออ
โอ้ยแรงแข็งเออ
ร่อยไหมไก่
กินได้
เนี่ยหนังที่ร่อยไหม
เกมได้
กินได้กินได้
มาเอ้ยมือกล้อง มาเอ้ย
ไม่เอากิน
แต่ผู้ชมนี่มี กล้องร้อยเป็นนี่แกงกลมนี่อะไรกันไปกินอันนี้ร้อยแกงกลม ก็ไอ้ตั้มมั้งจิ๊บมาแต่ปัดลุงได้ จิ๊บมาแต่ปัดตาลุง มาตั้มกับก้ากินนะกล้องร้อยนี่ยับก็ก้าวก็ตาอีเล็กกินแต่นุ่ม
กินน้ำดวงก่อน
ตักก่อนเก่งเลี้ยงโอ้ยกุ้มน้องจมมาร้อย ทิ้งไปเล็ก
เดี๋ยวผมกินน้ำดวงก่อนไง
ในนุ่มจัง
ร้อยนั้นนะ บอลนุ่มดวงไอ้มือกลองมั้งอ่ะ
เอาสอง
<laughs> กินอย่างนี้นะครับผม
ตอนนี้เราไม่มีอะไรมาเรามาใต้จำเอ็มวีกัน
ร้อยนะครับผม ไม่มีอะไรมาวันนี้ก็มาใต้ อะไรว่าอาหารปักใต้นะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมนะ
ข้าวจะได้กินนี่เอ็มเดี๋ยว
เฮ้ยกลางกินก่อน นี่ก็เหลือ ลูกเกลือนะครับปากว่า ลูกเกลือ ลูกเกลือ หยับปากเดียว เรื่องมั่งจ้ะ
ไก่เหนื่อยนะ
เรื่องมั่งดิ มาไก่เหนื่อยว่ะ โอ้ย บ่ไม่ตู้
ด้วยในก้าวไปจะได้กินได้ไง
โอ้ยถึงกินนะได้นะ
รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้เลย
เนี่ย ข้ามมาเก๋เลยนะ
เห็นดูล่ะ
น้ำจุ๊บ น้ำจุ๊บแล้วมาเก๋ๆ
เอามันกินแบบด้วยเลยกันเนี่ย
มาเก๋ๆน้ำจุ๊บนี่เก๋ๆ
ตากล้องมันจะได้กินนะ
กับผมก็วันนี้นะครับผมก็ได้รับลงเลยนะครับในการกินอาหารปักใต้ของเรานะอย่างอร่อยกันนะครับผมทุกคน
ต้องอย่างไหนนะ
อย่าลืมนะครับผม ติดตามจองตำเด็กเต็กเหลือ channel นะครับผมอย่าลืมกดติดตาม
ผมยังไม่ ได้กินดีดิ
กดเจนะครับเดี๋ยว
มันไม่นะ
กดติดตามกดเจด้วยนะครับผมต่างจองตำเด็ก
ผมไม่ได้กินดีดิ
channel นะครับก็
เอ้า
ตัดตักเลยกันตัดตักเลยแล้วกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะครับผมนะขอบคุณหมาครับผมขอบคุณกลองขอบคุณกลองขอบคุณครับผม